โอเคครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ผม Sainoser นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ใน patch ใหม่นะครับ ซึ่งมันไม่มีอะไรใหม่เลย <laughs> นะครับ ก็มีตัวละครที่ renovate แล้วก็เป็น Surprise Attack Mission ครั้งที่ 14 ป่าวะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันนิดนึงนะ น่าจะครั้งที่ 14 แล้วนะ เออ 13 13 13 เออ ผมจำผิดนะ โอเค ไหนขอดูอันแรกนะครับ มันก็จะเป็น Valentine Login Bonus อ้าวอันนี้มันก็ผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไร อ๋อ ดูวันที่ผิดนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นวันที่ 20 นะ วันนี้วันที่ 20 โอเค เริ่มแรกก็ Surprise Attack Mission Login Bonus ก็แจกตั๋วนะครับ ถึงวันที่สิ้นสุดกิจกรรมวันที่ 28 นี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ย ก็จะเป็น New Story Mission Capture 8 Heavy Format Added นะครับ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ โอเค ก็เป็นเนื้อเรื่องใหม่นั่นแหละ คุณลองเข้าไปดูนะครับ ช่วงนี้มันก็เดือนละครั้งนะ เนื้อเรื่องใหม่เนี่ยเดือนละครั้ง น่าจะเดือนละครั้งสองครั้งเนี่ยแหละ ต่อไปนะครับ Return นะครับ ก็คือ Return ให้ล่าซึนาเดะกันนะครับ แล้วก็มีการ์ดใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ อีเวนต์นะครับ Surprise Attack Mission ครั้งที่ 13 ผมอันนี้ขอบอกกันนิดนึงนะครับ ขอระบายนิดนึงนะครับ คือตั้งแต่ครั้งที่1ถึง9มาเนี่ย SAM เนี่ยจะเป็นทีละ3ใช่ไหมครับ1ถึง3จะเป็น 9 หาง4ถึง6เอ้ย4 5 6จะเป็น 1 หาง 7 8 9เนี่ยจะเป็น 8 หางใช่ไหมครับ แล้วก็ 10เนี่ยเป็นซูซานโอฉลอง 1 ปีนะครับ ก็เป็นร่างซูซานโอครั้งนี้ครั้งต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ 9 หาง 1 หาง และครั้งนี้เป็นครั้งที่ 13 ใช่ป่ะเป็นครั้งที่มีหมึกนะครับ ก็คือ 8 หางนั่นแหละ ก็ผมไม่รู้ว่าครั้งหน้านะครับ มันจะวนมา 1 หาง เอ้ย มันจะวนมา 9 หางใหม่ หรือว่ามันจะเป็นซูซานโอหรือมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็คิดไปเลยว่ามันอาจจะยังไม่มีอะไรใหม่นะครับ ก็แจ้งไว้ก่อน เพราะว่านี่มันผ่านมาครั้งที่ 13 ก็ 13 เดือนแล้วนะ ก็ไม่ได้ 13 เดือนมากกว่านั้นแล้วนะ มากกว่า 13 เดือนแล้วนะ เพราะกว่าจะมีสัตว์หางมานี่ก็ค่อนข้างนานมากนะครับ ค่อนข้างนานมาก เล่นเกมจนเปื่อยอ่ะเล่นเกมจนเปื่อยเลยอะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราดูนิดนึงนะครับ ก็อีเวนต์ถึงวันที่ 28 นะครับ แล้วก็การ ulti รอบนี้เป็นยามาโมโตะนะครับ ulti ต้นไม้นะครับ เป็นประเภทการ์ดเนี่ยเป็นสีม่วงนะครับ แต่ว่าตัว ultimate ของเขาเป็นเมนู palette นะครับ ก็สีใส่สีน้ำตาลนะครับ สีส้มนั่นแหละ ก็แล้วก็มี skill 4ดาวนะครับ อย่างถ้า Defense นะครับ เป็นประเภท Impact นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วก็มีแถมนะครับ ไม่ได้แถมหรอก ถ้าคุณทำคะแนนถึงนะครับ เขาจะแถมการ์ด ulti ชิซุเนะมาให้นะครับ and เทนโดเทนทนทนนะครับ ลืมชื่อมันชื่อธงธงหรือเปล่าวะ เออ นั่นแหละนะครับ ก็การ์ดใบนี้มีแค่ใบเดียวก็ถือว่าดีมากๆแบบมาก ๆแล้วนะครับ เพราะมาช่วยในเรื่องของการบุกบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ มีประสิทธิภาพมากๆ อย่างผมเนี่ยมีตั้ง3ใบผมยังไม่ใช้เลยนะ ผมเก็บเข้าแบบ คือผมมีแค่ประดับสวยๆอ่ะ เออ ง่ายๆ ประดับมันใช้แค่ใบเดียวก็เหลือแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับ ขอย้อนความนิดนึงแล้วกัน ใบนี้นะครับทำให้ remove stat ทั้งหมดในพื้นที่ area คือพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ คือพื้นที่สี่เหลี่ยมที่เราเข้ามาอยู่ในกระจุกกระจุกเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นระยะเวลาประมาณ 45 วินะครับ ถ้า cooldown 55 วิเนี่ย มันก็จะประมาณเหลือทิ้ง delay 10 วิอ่ะ ก็ถือว่าดีมากนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ส่วน ulti ของ ยามาโมโตะเนี่ยก็จะเป็นเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ของยามาโมโตะ เป็น Curse Steam a has Curse Medium of Damage ผมไม่แน่ใจว่ามันออกมา มันน่าจะออกมาตูมเดียวอะแหละ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันบอกว่า off damage all time เนี่ยก็คือตั้งแต่ระยะเวลาที่มันขึ้นมาเหมือนแบบเหมือนฮานาบิไหมเดี๋ยวผมไว้หา insert ไว้ให้ดูแล้วกันของ ulti ในทางเพจหลัก เขายังไม่แจ้งมาหรือว่าถ้าเขาแจ้งมาแล้วเดี๋ยวผมจะคั่น insert ไว้เลยนะ
ここは僕が。これが木遁秘術の真骨頂だよ。そこか。
โอเค แล้วก็อีก skill หนึ่งจะเป็น skill 4ดาว เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ skill 4ดาวของยามาโมโตะนะครับ ก็ ติดสถานะ slow ด้วยนะครับ เป็น Spring Wave นะครับ Spring for a Wave นะครับ ก็คือเรียกคลื่นน้ำออกมาทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำ damage แล้วก็ slow นะครับ เป็นระยะเวลาสั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทำให้ดีกว่า skill เดิมอ่ะก็ยังดีกว่านะ ก็ยังดีกว่านะครับ มันมี skill ไม้ที่มันเรียกย่างแยกผมยังไม่รู้เลยนะมันทำอะไรจนถึงทุกวันนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูต่อนิดนึง ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ไม่ใช่เซอร์ไพรส์รอบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ รอบที่แล้วก็แบบนี้นะครับ รอบที่แล้วคือไอเมนู palette เนี่ยลดลงเยอะใช่ป่ะกับอันนี้ใช่ป่ะแล้วก็อันนี้นิดนึงมั้งถ้าจำไม่ผิดรอบที่แล้วนะ แต่ว่ารอบนี้ก็เหมือนเดิม release นะครับซึนาเดะแน่นอนนะครับซึนาเดะป้ามาแรงคิลเลอร์บีนี่แทบจะไม่เข้านะครับ ผมขอบอกก่อนเลยนะครับ ป้าตีแรงสุดๆนะครับ เราควรมีไว้นะครับ แล้วก็ ตัวไกลหรือประเภทที่มันเป็นสีเขียวตรง ulti เนี่ยผมเคยบอกทุกคลิปไปแล้วนะครับ คุณลองไปหาย้อนดูเองแล้วกันนะครับ หรือคุณลองไปดูซีซั่นก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ ก็คือสายสีเขียวนี่แหละ ulti ประเภทสีเขียวเนี่ยตีเข้า 20%นะครับ เพิ่มอีก 20%เนี่ยมีการ์ดบอกอยู่เป็นตัวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณลองไปหาดูนะครับ อย่างอันนี้ release เห็นไหมเขาก็จะเขียน release อย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็น Annihilation นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ์ดซึนาเดะใหม่นะครับ New Tsunade Ninja Card Underway นะครับ ก็เป็น การ์ดอะไรวะ ulti เนี่ยมันดูเท่มากๆนะครับ ผมลองไปเล่นแล้ว Send a shock wave นะครับ out and below นะครับ away soaring enemy นะครับ ก็คือการต่อยแบบขั้นสูงสุดอะอะไรของเขานั่นแหละ แล้วก็มีการ์ดอย่าง การ์ดซึนาเดะชิโนบิแบ็กนะครับผมว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูตู้กันนิดนึง เพชรผมนี่แบบเกือบเปิดได้นะ เดี๋ยวเราอธิบายคลิปให้มันเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตอนท้ายนิดนึงแล้วกันนะทำเป็นแบบเล็กๆแล้วกันเผื่อผมได้ ulti นะครับ ผมอยากได้มาก ulti ซึนาเดะแบบโจมตีเนี่ย เรามาดูอันแรกก่อนนะครับ ulti ของเขานะครับ ก็จะเป็น destructive fist นะครับ ก็คือการใช้หมัดต่อยเนี่ยครับแรงสูงนะครับ ก็ cooldown ค่อนข้างนานมากนะครับ 90 วิ แล้วก็ shock wave นะครับ คือเมื่อต่อยลงไปแล้วเนี่ยจะมี shock wave ออกมาเป็นกระจายวงนะครับเขาบอกว่าแรงแรงเออเขาบอกว่าแรงนะครับ ก็คือกว้างนะครับทำ damage กว้างแล้วก็อามอสเนี่ยก็คือทำ damage โคตรกว้างอ่ะจนสุด map เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูนิดนึงนะครับ ถ้าผมอธิบายคำภาษาอังกฤษไปต้องผิด หรือสำเนียงผิดขอโทษด้วยนะครับ ผมกำลังฝึกฝนตัวเองให้เก่งภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันครับ แต่ยังไม่เก่งนะครับ เรามาดูเรื่องแอนิเมชันนิดนึงโอเคแอนิเมชันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ซึ่งนาเดะเนี่ยเป็นตัวละครที่โจมตีดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าติดเสียดายเรื่อง ulti นี่แหละ เดี๋ยวเราลองดู เห็นป่ะคือมันแบบมันเฉียงออกไป5ทิศเลยนะ เหมือนอะไรวะซาโซริไอ้ skill พ่นพิษอะที่มันยิงหนามมาปึ้ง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 อะเออแต่ skill นี้ก็เหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่ามันดีกว่านะบางทีแบบจังหวะเราหลบออกมาแล้วว่าเราโดนคลื่นอย่างเงี้ยก็ตายเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าคลื่นนี่มันแบบถ้าสมมติว่าเราอยู่ใน map เนี้ยมันสามารถแบบสมมติเราชกตรงนี้มันทะลุไปถึงตรงนี้ได้ไหมหรือว่ามันติดนะ ถ้ามันติดก็คือยังไม่ดีมากแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะติดพวกอุปสรรคต่างๆ เช่นแบบภูเขาเนินภูเขาอะไรอย่างเงี้ยโอเค ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู skill นี้กัน Shinobi Black นะครับ ก็เป็นทำการ recovering stat นะครับ a form of the floor นะครับ ก็คือ recovery ทั้งหมดนั่นแหละ คือช่วยทุกคนใน ผมว่าไอผมไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะครับ แต่คือไออันแรกเนี่ย ไอที่มัน remove stat เนี่ย ในพื้นที่เนี่ย คือ remove stat ทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ก็คือ remove เหมือนชิซึเนะครับ ที่มันอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคือ รีจะต่างกับชิซึเนะนะครับ ตรงที่ว่าของชิซึเนะเนี่ยจะเป็นพอเรากดใช่ป่ะครับ มันจะเป็น buff แบบเป็นเวลาถูกปะเป็นแบบ5 30 สมมติเหมาเหมือนเหมา buff อะสมมุติเรากันสถานะปุ๊บเราจะได้กันสถานะ 30 วิใช่ปะแต่ของซึนาเดะเนี่ยจะกันสถานะคือเมื่อคุณติดสถานะเขาจะลบแค่1ครั้ง ลบทั้งหมดที่มีอ่ะแต่1ครั้งนะครับ คือถ้าหลังจากใช้ไปแล้วปุ๊บคุณโดนต่อโดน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 สถานะอีกแต่ว่า cooldown ตรงนี้ยังไม่เสร็จก็ไม่สามารถลบได้นะครับงงไหมคือเหมือนลบ buff เกมอื่นนะเออผมไม่รู้จะอธิบายไงมันก็เหมือนลบ buff เกมอื่นที่มันลบลบปุ๊บเราต้องรอ cooldown ใช้เสร็จเราค่อยลบใหม่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ได้ regen HP ด้วยรู้สึกว่าขั้นสูงสุดนี้ น่าจะอยู่ที่ 500 นะไอรีเลือดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด ถามว่าดีไหมนะครับ ตัวมันเองก็ถ้าคนไม่มีชิซึเนะจริงๆ แบบคือไม่มีอ่ะเออคือไม่มีเลยอ่ะชิซึเนะแบบหาไม่ได้ การ์ดใบนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแน่นอนนะครับทำให้คุณบุกบ้านง่ายนะครับ คุณสามารถกันสถานะทุกอย่างนะครับ อย่าง damage over time คุณก็กันได้เหมือนชิซึเนะเลยนะครับ ลบ buff ทั้งหมดออกนะครับ ซึ่งมันดีมากๆนะครับ ก็เจ๋งอ่ะเออคือเจ๋งเลยอ่ะสถานะเนี้ยสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆอ่ะเอามาใช้ได้แถมมันยัง Recovery เอง แต่ข้อดีเนี่ยก็คือคุณสามารถลบ buff ได้ แต่ว่าต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันเท่านั้น มันไม่ได้เป็นระยะเวลาสมมติชิซึเนะ buff เสร็จคือเราจะไปตรงไหนก็ได้ถูกไหมครับ เราจะไปตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่โดนกับดักไม่โดนโดนกับดัก แต่ว่าไม่ติดสถานะ เช่นสถานะยันใบหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ แต่ ถ้าชิซึเนะไอตัวนี้นะครับ คือซึนาเดะต้องอยู่ด้วยเท่านั้นนะครับ แล้วก็เวลาเราเหยียบ buff แบบ buff ยันใบยันใบอ่ะเคยเห็นป่ะไอ้ม่วงๆอ่ะถ้าเราไปอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ แล้วไอซึนาเดะลบ buff จากข้างนอก เราแค่ลบทีเดียวเราก็จะติดใหม่นะครับ ไม่งงนะ มันไม่ได้บอกว่าผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ระยะ มันไม่ได้บอกนะครับ มันบอกแค่ recovery นะครับ ที่ลดเป็น pilot time นะครับ แต่ว่าไออันเนี้ยน่าจะครั้งเดียวถามว่าดีไหมก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่ulti สถานะพิษจะหายไปเลยเห็นปะแต่คือเมื่อคุณเดินไปเหยียบใหม่ปุ๊บคุณก็จะติดพิษใหม่เหมือนเดิมนะครับมันไม่ได้แบบ
追い詰めたつもりかい？
เหมือนชิซึเนะขนาดนั้นนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูถามว่าส่วนตัวดีไหมก็ดีในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ดีมากจนเกินไปนะครับ คือผมว่ามันเหมาะกับการเป็นโซโล่มากๆ คือซึนาเดะสามารถบุกบ้านได้เลยถ้าสมมุติว่าด้วยกับ skill สุดท้ายที่เขามานะครับ อย่างลังสวิงนะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ cooldown อยู่ที่ 3 วินะครับเขาจะทำ damage pushing จักระออกไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ damage and decrease the enemy นะครับ ก็คือลด enemy ที่โดนเราไม่ตายเนี่ย จะลดสถานะ release อ้าวเดี๋ยว ลดสถานะ release นะครับ ตรงนี้มัน mark อยู่เห็นไหม release นะครับ resistance แล้วก็ also ดังนั้น ลดสถานะ defense ด้วย ลดสถานะของตัวเอง user เนี่ยคือคนใช้นะครับ ลดสถานะเกราะของตัวเองในระดับเด็กนะครับในระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็บอกว่าไอสถานะลด release เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่ออัน skill เนี้ยเลเวล8นะครับ ถามว่าดียังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่า cooldown อยู่ที่ 3 วิใช้ curse อยู่ที่ 200 นะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสายสีเขียวเนี่ยเป็นตัวที่จักระเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ สีเขียวเนี่ยเป็นตัวที่จักระเยอะที่สุด แล้วก็status ของซึนาเดะเนี่ยจะค่อนข้าง balance attack กับ defense จะใกล้ๆกันนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะขยับช่องมานิดนึงเห็นป่ะแต่ว่าตัวเราเนี่ยลด defense นะครับ ลด def นะครับ ซึ่งมันถามว่า work ไหมก็เอามาใช้หลบกับดักได้นะครับ แต่ว่าอย่างว่านะครับ มันเปลืองจักระนะครับ มันเปลืองจักระแต่ว่าไม่รู้ว่ายิ่ง up ขึ้นไปมันจะลดหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะลดแล้วนะครับจักระนะครับ ก็คือถ้าสมมุติจะเล่นเอามาเล่นนะ คิดว่ามันยังไม่เอามาเป็นตัวนำยังยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยขยับไปไหนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองใช้ให้ดูแบบหมู่ มันใช้หมู่ปะวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะลอง 3ตัวนี้ คือก็ในระดับข้างหน้าครับ แล้วก็ลด defense ตัวเองอะไรเงี้ย คือซึนาเดะคือมีไม่ต้องกลัวหรอกครับลด defense อ่ะเพราะซึนาเดะเลือดเยอะแล้วก็ถึกมากอยู่แล้วนะครับ เออ แล้วก็มาลดในระดับเล็กก็คือลดไปประมาณนิดนึงอ่ะ เออ ลด 30%นะครับ ก็ดีในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าผมคิดว่าเป็น support damage อ่ะ เออ เป็น support damage ได้นะครับ ก็ใครที่ไม่มีชิซึเนะก็มาใช้ได้ ส่วนตัวผมถามว่าดีไหมก็ ถ้าเทียบกับซากุระชิซึเนะแล้วก็ซึนาเดะเนี่ยผมคิดว่าซึนาเดะน่าจะเน้นไปทาง Attack แล้วนะครับจากตรงนี้ที่เห็นนะครับ skill ทั้งหมดนะครับคือผมคิดว่ามันเอามาเพื่อตัวนางเองล้วนๆ pure ๆเลยนะครับคือกะไม่หวังมีคนอื่นนะมีคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เนื่องด้วยจักระใช้ CP เยอะนะครับ cooldown อันนี้ก็อยู่ที่50กว่าถ้าอัพเต็มก็น่าจะเหลือ40นะน่าจะเหลือ40แล้วก็ซากุระเป็นสาย support อย่างแท้จริงชิซึเนะก็น่าจะกึ่งสถานะมากกว่ากึ่งสถานะเข็มพิษก็ติดชาพ่นพิษก็ติดพิษใช่ป่ะครับแล้วก็ ulti เนี่ยกันสถานะได้นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องแซมกันนิดนึงนะครับขอดูเรื่องแซมนิดนึง อ่ะ แป๊บนึงนะเอ้ยผมสามารถล่าได้ใหม่เลยนะ โอเคเดี๋ยวขอดูเรื่องแซมนิดนึงเรื่องสัตว์หางนะครับคนที่อยากได้ ulti ชิซึเนะผมคิดว่าทุกคนถ้าได้นี้มาคือดีอะครับคือดีเลยผมว่าอยากให้ทุกคนได้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้แต่คือมันอยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าเพื่อนๆจะทำถึงหรือเปล่าคือคะแนน55ล้านนะน่าจะ55ล้านเนี่ยอยู่ที่55ล้านเหมือนซีซั่นที่แล้วคุณจะได้ชิซึเนะ1ใบนะครับซึ่ง โคตรยากนะครับคือถ้าคุณไม่เก่งจริงเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูรอบหนึ่งนะรอบเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแบบโซโล่นะครับว่าผมเนี่ยมีคือต้องบอกก่อนว่าผมมีสายสีเขียวที่ ulti เต็มจริงๆคุณหาสายแต่ละประเภทที่มี ulti เต็มก็เอามาใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นไกลเลเวล8แล้วก็แบบจัดเต็มเลยแบบจัด full เลยนะผมรอบนี้ผมก็ใช้ไกลอีกแล้วรอบที่แล้วแต่คือต้องบอกก่อนว่า มันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่จริงๆถ้ามีซึนาเดะก็ดีกว่านะครับซึนาเดะก็ดีกว่าเดี๋ยวเราลองใส่แบบขั้นสุดนะใส่แบบขั้นสุด โอเคนี่คือสุดๆแล้วนะครับเราใช้แค่นี้นะครับป่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันผมไม่มีคุณได้สีเขียวนะถ้าเพื่อนๆมีก็ อาจจะทำได้แรงกว่าผมนะครับแต่ผม ulti level เต็มแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับอ่ะมา แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะเปิดเพชรด้วยนะครับเรามี500แล้วผมอยากได้ซึนาเดะอยู่นะครับแต่จริงๆผมไม่คิดว่าอาจจะไม่เปิดไม่เปิดดีกว่าผมอยากรอชิซุยเหมือนกันนะเห็นเขาบอกจะมานะผมรออยู่นะคือผมอยากได้ชิซุยมากนะ อ่ะกด ลองนะครับเลเวล40แซมเลเวล40เป็นแบบบ้าคลั่งนะครับเป็นแบบบ้าคลั่ง ลองนิดนึง โอเค โอ้โหโดนแค่คำรามทีเดียวมันก็เป็นหมื่นแล้ววะ ไหวปะวะ อ่ะเนี่ยผมตีหลอดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วคือคุณต้องหนีทันทีนะครับเพราะว่าบอกเลยว่าถ้าคุณต้องเล่น step แบบนี้นะครับใครมีตัวละครไหนก็ ลองเอามาใช้ดูแต่มันเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะครับ คือโดนเมื่อกี้ทีเดียว 11,000 นะครับ คุณคิดดูว่าคนที่เขาอ่อนๆกว่านี้นะครับ ผมคิดว่าคุณมาอยู่ในระดับนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับ คุณต้องลงไปข้างล่างอ่ะ คุณต้องลงไประดับ intermediate แล้วนะครับ ระดับนี้มันโหดเกินไปนะครับ ผมตีไปเท่าไหร่วะ หายประมาณ 500,000 นะครับ 500,000 เองนะครับ ก็10รอบนะครับ 10 รอบของอันเนี้ย แล้วคือผมยิง ulti รอบนึงได้4ครั้งนะครับ คะแนนก็อาจจะสู้คนอื่นไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะว่ามันโหดมากๆนะครับ อันนี้ release แล้วนะ release level 8แบบมัดเต็มแล้วว่าไม่ใช่โบนัสนะครับ คือมันใช้ได้นั่นแหละ แต่ลำบากมากๆนะครับ ผมตีนะครับ หลอดหนึ่ง เมื่อกี้มัน 500,000 เนี่ยผมตี 800,000 นะ ถูกปะเพราะว่ามันหายไป 800,000 นะ ก็ถามว่าโอเคไหม ก็โอเค โอเค แล้วคุณก็วิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆสิครับ คุณไม่ต้องรีบเลยนะครับ หนีชิวๆไปครับ คุณหนีไปเรื่อยๆครับ ระวังแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เจ๊งนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าคุณแพ้นะ ผมบอกก่อน พอคุณแพ้คุณจะไม่ได้แต้มอีกเลย เห็นว่ามันจะขึ้นคำว่า fail นะครับ ซึ่งกว่าคุณจะได้ 55 ล้านเนี่ย มันหินมากนะ มันโคตรของโคตรหินน่ะ แบบไม่รู้จะอวยยังไงวะ คือมันหินจริง คุณลองไปดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองด่าน stage หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเพจแล้วกัน ผมอยากได้ซึนาเดะด้วยแหละ อยากได้ก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ผมรอขี้เกียจรอตัวอื่นนะครับ ผมไม่ค่อยมีดวงนะครับ แต่จริงๆผมว่าอยากได้พวกชิกามารูหรือว่าเดอิดาระเหมือนกันนะครับ ถ้าได้ ulti อื่นมาก็โอเคนะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่กี่เพชร ได้ 5 เพชรนะ เอามาใช้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ผมขอใช้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราตัดไปตอนเสร็จแล้วละกันนะครับ คุณจะได้ไม่เสียเวลาดูผมด้วยนะครับ โอเค
え、マジでもう終わりっすか？
โอเคนะ ผมก็ได้เพชรแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดเพชรสัก10ครั้งเล่นๆไหมนะครับ ผมขี้เกียจทำคลิปแยกรวมคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ไปเลยว่าผมเนี่ยมีเพชร ผมจะสามารถมีดวงดีๆกับเขาไหมนะครับ ผมเปิดมาหลายรอบไม่ได้หลายรอบแล้วแหละ โอเคนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เราเปิดไม่มีให้เปิดแล้วนะ จริงๆ ตู้การันตีครั้งที่แล้วผมไม่ได้เปิดนะ ผมเสียดายเสียดายนะ แต่ผมอยากได้อันติใหม่นะครับ มา เอาแล้วนะ เปิดแล้วนะ ทุกคนเป็นพยานพร้อมผมนะ เนี่ยอยู่อัดคลิปอยู่นะ โอเค ไป ตื่นเต้นนะ ขอ5ดาวสักใบหนึ่งมันก็ดีแล้ว มันจะได้แบบลุยสัตว์หางสบายหน่อยนะครับ เปิดมาอย่างนี้ไม่ให้ลุ้นเลยอ่ะ3ดาวนะครับใบต่อไป กดแบบเร็วๆเลยไหมคือแบบเกลือแน่นอนนะครับ มีความรู้สึกได้ อย่างนั้นจริงๆครับ4ดาวน่าจะไม่ออกด้วยซ้ำเนี่ย นี่ผ่านมา4ใบแล้วนะครับ4ใบคือ3ดาวรวดนะครับ5ใบ3ดาวนะครับ จะบอกว่า rate กาชาเกมนี้มันโหดร้ายมากๆนะครับ คุณต้องระวังให้ดีนะครับ Killer B นะครับ skill อะไรก็ไม่รู้นะครับเลเลียสมั้งน่าจะเลเลียสนะ skill นี้3ดาวอีกแล้วนะครับ3ดาวอีกแล้วใบที่6หรอปะ ใบที่6แล้วนะ skill น้ำนะครับ4ดาว1ใบนะครับ4ดาว1ใบนะ ซึนาเดะหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ ได้ซาโซรินะครับ skill ไหนก็ไม่รู้อ๋อได้ skill นี้ก็ยังดีนะ skill นี้ก็เป็น skill พ่นพิษจึงๆๆออกไปนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ8นะครับ3ดาวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเปิดนี่เพื่อนๆต้องคิดหนักแล้วนะว่าเพื่อนๆต้องเซ่นไหว้ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเปิดแบบนี้นะครับ ผมเกลือมากเลย5ดาวไม่ออกเลย500เพชรที่สะสมมาอย่างยาวนาน โอเคนะครับ เจ๋งนะครับ เจ๋งครบแล้วมั้งครบแล้วมั้ง อ๋อ4ดาวอีกใบหนึ่งเอาเท่ากับว่าเราได้4ดาว2ใบป้าแล้วก็ที่เหลือ8ที่เหลือ3ดาวนะครับ โอเคซึนาเดะ skill ใหม่นะครับ อย่าง skill ชกนะครับ ก็ยังโอเค นับยังโอเค ยังโอเคมั้งโอเคมั้งเนี่ย cap ก่อน cap ก่อนไปทีหนึ่งโชว์ความเกลือไป ปิดคลิปแล้วกันนะครับ ปิดคลิป โอเคนะครับ ก็คลิปจะประมาณนี้นะครับ นานนิดนึงนะ เพราะผมอธิบายเยอะนะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แชร์ไปเยอะๆเลยนะครับ โชว์ความเกลือให้ผมดูนะครับ ก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ก็สู้ๆนะครับ สัตว์หางเดี๋ยวเราเจอกันก็พรุ่งนี้มั้ง <laughs> น่าจะพรุ่งนี้ปะโอ้เอ้ยไม่ดิมันต้องวันเสาร์เนาะ วันนี้วันพุธนะครับ ก็อีกหลายวันอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ